อ่า อันนี้เราจะตัดผ้าดิบทำแขนให้ดูนะคะ แต่เราจะเอาผ้าดิบเนี่ย ทำเป็น แขนจริงของสำหรับเสื้อตัวนี้เลย เพราะเราอยากจะทำไว้สอน อ่ะ อันนี้คือความยาวของแขนนะ ตาม วางผ้าอย่างเงี้ย อันนี้นี่ผ้าหกสิบ หน้ากว้าง ผ้าดิบเนี่ยหน้ากว้างหกสิบเซน เอ้ยหน้ากว้างสี่สิบแปดเซน ใช้ผ้าหน้าสี่สิบแปด สี่สิบแปดนิ้ว อ่า สี่สิบแปดนิ้ว ความยาวแขนก็คือวัดจาก หัวไหล่เส้นไหล่ที่เมื่อกี้เราบอกนะ คือเส้นไหล่ตรงนี้นะ มาที่แขนเนี่ยความยาว เมื่อกี้อันเนี้ยมันสิบสาม แต่เราจะลดลงเพราะว่า เราอยากให้มันสั้นขึ้น สิบสอง เราจะเหลือสิบสอง สิบสอง เราก็เผื่อหนึ่งก็คือตัดสิบสาม ตัดสิบสาม อ่ะ แล้วก็ เราก็จะตัดความยาว สามสิบห้า นิ้ว เพราะว่าเรา เราจดเอาไว้ว่าแขนเนี่ย อันเนี้ยเราตัดผ้ามา สามสิบห้า นิ้ว เราก็จะตัด เห็นไหม เรา เราต้องเก็บโมเดลเอาไว้อันเนี้ย ถ้าเราทำเพื่อเสื้อ ตัวอื่นๆเราอยากจะทำแขนแบบนี้เราก็จะมีโมเดลแขน ฟักทองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งทดสอบใหม่ กว่าเราจะได้ เอ่อ อันนี้ คือ สามสิบห้า นี่เราก็ต้องเผื่อไปหนึ่งนิ้ว เผื่อเย็บ ถ้าเป็นผ้าแข็งเผื่อหนึ่งนิ้วนะคะ ถ้าเป็นผ้า อ่อนหรือผ้าลุ่ยง่ายเราต้องเผื่อมากกว่านั้น เพราะเรา เผื่อหนึ่งนิ้วก็ตัด สามสิบหก คือ คือทำมันง่ายๆอย่างนี้เอง เพราะว่าการรูดนะคะ มันไม่ต้องเป๊ะ เนี่ย มันจะสวยกว่ากระดาษตรงที่ คือกระดาษเนี่ยมันต้องใช้จินตนาการของช่าง จินตนาการของช่าง ว่า เออ แล้วเขาก็เผื่อกระดาษ ไอ้ตรงที่เป็นพองๆรูดๆเขาก็เผื่อกระดาษ ถ้า จินตนาการหรือแยกกระดาษผิด เสื้อมัน เสื้อมันไม่ธรรมชาติอะ แต่การทำอย่างเงี้ย ใช้ผ้าดิบก่อน มันไปทดสอบกับหุ่น เอาไปทาบ เอาไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันจะ เหมือนเรา เอ่อ ปลูกบ้านอะ แล้วเรา แล้วเขาทำโมเดลมาให้เราดูก่อนอะว่าทำเป็นบ้านตัวอย่างหลังเล็กๆอะ เอามาให้เราดูก่อนว่าเขาจะทำแบบนี้นะอะไรเงี้ย ทำเสื้อผ้าเนี่ย คือดีไซเนอร์สมัย สมัยใหม่ ก่อนเขาจะทำเป็นอุตสาหกรรมเขาทำแบบนี้นะคะ เขาต้องทำเอาจินตนาการลองผิดลองถูก เออลองว่าแค่นี้สวยแค่นั้นไม่สวยอะไรเงี้ย ใน ใช้เนี่ยเขาก็ใช้ ทาบบนหุ่นเอาผ้า เอาผ้าถูกๆก็คือผ้าดิบเนี่ยผ้าถูกๆ เราจะใช้ผ้าอื่นก็ได้นะคะ เราจะใช้ผ้าคีริ้วหรือผ้าอะไรที่เราไม่ใช้แล้วอะได้เลย แต่ ผ้าดิบนี่มันจะมีความแข็งตัว เหมือนมันทำแบบได้ง่ายเนี่ย เนี่ย คืออันนี้เราทำตัดสันทบนะ อันนี้ก็คือ สองแขน เห็นไหมเราก็ตัดครึ่ง และ และเราก็เอาตรงเนี้ย ไป ไปเดินจักรหยาบๆก็คือเบอร์สามเนี่ย สองเส้น อันนี้ก็สองเส้น เพราะเราต้องการลูด ลูดหัวลูดท้ายถูกไหมคะ เนี่ย มันก็จะออกมาเป็นแบบเนี้ย อันนี้คือท้าย ท้ายเห็นไหม เราจะพับ แล้วก็ลูด เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องมาพับเย็บทีหลัง บางคนก็ใส่อิลาสติกได้เลย อันเนี้ยเห็นไหม นี่มันตรงๆเลยนะ มันไม่ได้มีโค้งอะไร เพราะอะไร เพราะว่าเสื้อ เสื้อตัวเก่าเรามีโค้งโค้งอยู่แล้ว แล้วเราก็ เอาแขนเนี้ยเข้า คือเราไม่ เราไม่เน้นอันนี้ฮะ มันจะเว้าจะอะไร มันอยู่ที่ตัวเนี้ยเป็นตัวนำ เนี่ยเวลาเข้าแขนเนี่ย เดี๋ยวเราจะเข้าให้ดูนะ